วิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติ ทะทรงเป็นจอมทัพไทย มิ่งขวัญเหล่าทหาร จงรักภักดีอย่างยืนนาน เพื่อราชวงศ์จักรี ด้วยพระมหากรุณาธิคุณใต้ร่มพระบารมี กองทัพไทยสดุดีถวายพระเกียรติด้วยชีวิน ทะทรงนำความร่มเย็น ความรักให้แผ่นดิน พ่อเดินก้าวไปทั่วทุกทิน พลิกฟื้นเป็นแผ่นดินทอง70 ปีที่พ่อทรงงาน ให้บ้านเมืองของเราเรืองรอง ประชาทั่วโลกแซ่สองในหลวงรัชกาลที่9พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ พระองค์สถิตในหัวใจของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดินลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดินลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ ขอสัญญาจะเป็นคนดีของแผ่นดิน เพื่อประเทศไทยดำรง
สวัสดีครับคุณผู้ชม รายการเดินหน้าประเทศไทยและผมพัฒน์จึงการกุลครับเรามีรัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 ประกาศใช้อย่างเป็นทางการ ซึ่งใจความสำคัญของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ เน้นการปฏิรูปสังคมไทยหลายด้าน โดยเฉพาะเรื่องการศึกษา วันนี้จะมาคุยรายละเอียดเรื่องนี้กันนะครับ เราอยู่กับทางนายแพทย์ธีรเกียรติเจริญเศรษฐศิลป์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ขอเรียนถามอาจารย์เลยนะฮะว่ารัฐธรรมนูญฉบับปี
ครับ
60 และเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีโดยเฉพาะเรื่องการศึกษาทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกันเลยใช่ไหมครับ
เกี่ยวข้องกันหมดเลยครับแล้วก็เน้นด้วยนะครับ
ยังไงบ้างฮะอาจารย์
เที่ยวนี้รัฐธรรมนูญระบุเลยว่าด้านการศึกษาเนี่ย นอกจากระบุว่าจะต้องทำอะไรบ้าง
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นจะต้องจัดการศึกษาภาคบังคับให้เด็กปฐมวัย
อืม
จะต้องมีการพัฒนาครูจะต้องมีกองทุนสำหรับผู้ยากไร้ที่ ลดเพื่อลดความเหลื่อมล้ำนะครับ
ครับ
ยังระบุว่าต้องมีคณะกรรมการอิสระ ชุดหนึ่งออกมาเลย
ครับ
นะครับซึ่งจะตั้งภายใน60 วัน เพื่อดำเนินการเสนอแนะรวมทั้งร่างกฎหมายเกี่ยวกับการปฏิรูปการศึกษาให้เสร็จสิ้นทั้งหมดภายใน2 ปีแต่ว่าเรื่องกองทุนต้องให้เสร็จภายใน1
อ๋อ
ปีเพราะฉะนั้นจริงๆรัฐธรรมนูญระบุละเอียดมาก
ครับ ครับ
นะครับและทุกอย่างต้องสอดคล้องกับส่วนอื่นของรัฐธรรมนูญคือเรื่องยุทธศาสตร์ชาติทั้ง6 ข้อนี้แหละครับ
ครับถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตมาคุยบางประเด็นที่น่าสนใจที่จะมาพอมีเวลาคุยกันวันนี้นะฮะเรื่องของการเสริมสร้างทรัพยากรมนุษย์
ครับ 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 ครับ
ผ่านการศึกษา
ครับ
โดยเฉพาะหลักสูตรต่างๆ
ครับ
อันนี้อาจารย์มีอะไรที่จะเล่าให้ฟัง
คือคำว่าทรัพยากรมนุษย์เนี่ยถ้าโดยหลักสากลนี้ก็หมายถึงว่า
ครับ
มันจะต้องเป็นสิ่งซึ่งวัดได้ด้วย นะยกตัวอย่างเช่นทักษะต่างๆอย่างของอาชีวะ
อืมฮะสายอาชีพเลย
นะอย่างของอาชีวะ สาย
ครับ
อาชีพปกติเรามีทวิภาคี
ครับ
ถูกไหมครับเที่ยวนี้เราจะมีเขาเรียกว่าทวิภาคีแนวใหม่
อืม
แนวใหม่อย่างนี้คือ
ต่างจากเดิมยังไงฮะ
ดังเดิมคือหนึ่งในด้านทวิภาคีเนี่ยขณะนี้เราพบว่าจริงๆมันมีเขาเรียกรูปแบบที่ดีไม่ว่าจะของญี่ปุ่นคือโคเซน
ก็คือ ก็คือสถาบันภาครัฐกับเอกชนร่วมมือกัน
ครับ ทีนี้ร่วมมือเนี่ยปกติที่ผ่านมารัฐเนี่ยก็เป็นผู้นำ
ครับ
คือจัดแล้วก็ไปฝึกงานที่เอกชน
ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น
ต่อไปนี้เนี่ยต้องกลับมาตรงกันข้ามคือเอกชนเนี่ยเป็นคนบอกเราว่าความต้องการจริงๆก็คืออะไร แล้วเขาเป็นคนช่วยจัดเป็นคนให้มีครูคือผมมีนโยบายเปลี่ยนเขาเรียกว่าโรงงานให้เป็นโรงเรียน
อ๋อ อ๋อ ครับ
เพราะว่าครูจริงๆเหล่านั้นเนี่ยอยู่ในโรงงานในส่วนของทักษะนะครับ
ครับ ครับ
แต่โรงเรียนอาชีวะสถาบันอาชีวะยังมีความจำเป็นเรื่องการศึกษา นะเรื่องพื้นฐานต่างๆเรื่องความเป็นมนุษย์เรื่องทักษะต่างๆที่เรียกว่า soft skills อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ทีนี้ ใหม่คืออะไรใหม่คือให้เอกชนนำเอกชนนำแล้วมันก็มีทั้งแบบระยะยาวๆคืออย่างที่อยู่ในสถาบันการจัดการศึกษา
อืม ครับ
นะกับอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่าระยะสั้นเลย เราจะรู้ทันทีว่าแรงงานจริงๆเนี่ยที่ต้องการทักษะพิเศษขนาดนี้มีอะไรมา
ให้เขาระบุย้อนกลับมาเลยแจ้งมา
ระบุมาเลยนะครับซึ่งเราเริ่มทำแล้ว
ครับ
ตั้งแต่1 มีนาที่ผ่านมาเขาเรียกว่าเป็น Education to Employment คือ E2E
ครับ
Vocational Boot Camp หมายถึงว่าเราจัดค่ายแบบเข้มข้น นะ
อ๋อ
มี 1,500 บริษัทมาร่วม
ครับ
จากทั่วประเทศ
อ๋อเป็นบูตแคมป์คล้ายๆเป็นค่ายฝึกที่เข้าไปปั๊บเนี่ยรู้เลยว่าวิชาที่เกิดขึ้นในเนี้ยตรงกับแหล่งงานแน่นอนเพราะเขาเป็นคนแจ้งเอง
นะฮะ จะเรียนอะไรครับแล้วก็จัดให้กับคนที่เพิ่งจบ
โอ้แสดงว่าบูตแคมป์นี้จะมีประโยชน์มาก
นะ ก็ 1,500 คอร์สมี 80,000 กว่าคน
ๆครับ
ที่ผ่านมานะครับยังไม่จบนะขณะนี้ก็อยู่กำลังเรียนอยู่
อ๋อกำลังเรียนอยู่ที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยนะฮะ
นะครับกำลังเรียนอยู่
โอ้โหสุดยอดเลย
จะจบสิ้นเดือนนี้ 2 เดือน
ครับ
พวกผู้ประกอบการเขาบอก <laughs> น่าจะจัดบ่อยๆเราเลยไม่เรียกว่าระยะสั้นภาคฤดูร้อนไง
ครับเพราะเราอาจจะมีมากกว่านั้น <laughs> ครับ
เพราะอีก 2-3เดือนเราจะมีเรื่อยๆนะครับ เขาบอกน่าจะจัดมานานแล้ว เพราะว่าเขาได้ใช้ทันที
เป็นการเริ่มต้นที่ดี ครับ
เขาได้ใช้ทันที
ฟังจากที่อาจารย์พูดไปแล้วคุณผู้ชมฮะอยากจะบอกว่าไม่ได้มีแค่ E2E Vocational Bootcamp ที่เป็นจุดเริ่มต้นใหม่ๆของการปฏิรูปการศึกษามีอีกหลายหลักสูตรที่น่าสนใจเดี๋ยวไปชมจากรายงานชิ้นนี้แล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อครับ
ครับ
วิทยาลัยเทคนิคสมุทรสงครามเป็นสถาบันอาชีวศึกษาที่มีความเชี่ยวชาญการสอนในหลักสูตรช่างผลิตชิ้นส่วนแม่พิมพ์ปั๊มโลหะ หลักสูตรนี้มีความสำคัญเพราะสามารถนำไปใช้ในอุตสาหกรรมต้นน้ำตอบสนองการผลิตในอุตสาหกรรมต่างๆนักศึกษาที่จบการศึกษาที่นี่จึงเป็นที่ต้องการของสถานประกอบการ คุณผู้ชมคะขณะนี้ดิฉันยืนอยู่ในห้องแลบนะคะหรือว่าห้องปฏิบัติการหลักสูตรช่างผลิตชิ้นส่วนแม่พิมพ์ปั๊มโลหะค่ะซึ่งหลักสูตรนี้มีความพิเศษนะคะเพราะว่าเปิดสอนในช่วงซัมเมอร์หรือว่าภาคฤดูร้อนหลักสูตรนี้มีความพิเศษยังไงบ้างคะดร.
คือหลักสูตรเราเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นมาก
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ถ้าพูดถึงการเรียนการสอนสาขาแม่พิมพ์
ค่ะ
ตั้งแต่ปช.ปส.ปริญญาตรี
อืม
นะครับของ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา
ค่ะ
จะต้องพูดถึงวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสงครามแห่งนี้
ต้องมาที่นี่เลย
นะครับ ต้องมาที่นี่เลยครับ
ค่ะ แล้วทำไมถึงเปิดหลักสูตรนี้ในช่วงฤดูร้อนล่ะคะ
เนื่องจาก มันเป็นการทบทวน
ค่ะ
นะครับ หลังจากที่เขาเรียนปช.
อืม
ครบ 6 เทอมแล้วนะครับเขาจะไปทำงานนะครับ
ค่ะ
เราก็มีการทบทวนให้เขาอีกครั้งหนึ่งให้มีสมรรถนะมาตรฐานตรงกับมาตรฐานอาชีพนะครับ
อืม
ซึ่งของเราเนี่ยเป็นศูนย์ทดสอบของสถาบันวิชาชีพด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
เมื่อเด็กเรียนหลักสูตรนี้แล้วสามารถที่จะมาสอบให้ตรงกับสมรรถนะมาตรฐานอาชีพแล้วก็สามารถทำงานได้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างเต็มความรู้ความสามารถ
อือฮึ
หลักสูตรช่างผลิตชิ้นส่วนแม่พิมพ์ปั๊มโลหะภาคฤดูร้อนของวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสงครามนี้มีระยะเวลาเรียน 2-6 สัปดาห์หรือประมาณ 75 ชั่วโมงถือเป็นการต่อยอดและเติมเต็มความรู้ที่นักศึกษาได้เรียนมาให้มีทักษะในการทำงานตรงตามความต้องการของตลาดแรงงานมากที่สุด โดยบางหลักสูตรที่มีความเฉพาะด้านจะมีการจัดการเรียนการสอนร่วมกับสถานประกอบการมุ่งผลิตบุคลากรให้ตรงตามความต้องการของสถานประกอบการนั้นๆมากที่สุดคำนึงเรื่องคุณภาพเป็นหลัก
หลักสูตรที่เป็น tailor-made นะครับก็คือ ตัดเสื้อผ้าให้ตรงกับความต้องการหรือกับคนที่จะใช้เลยนะเฉพาะตัวเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีและสิ่งสำคัญที่ตามมาก็คือว่า นักศึกษาที่จบไปเนี่ยนะครับเขาสามารถที่จะเข้าทำงานได้เลยทันทีเลยซึ่งทำให้สถานประกอบการไม่เสียเวลาในการต้องไปใช้เวลาในการ train การฝึกอีก
เมื่อศึกษาจบหลักสูตรแล้วนักศึกษาจะมีความเชื่อมั่นและมั่นใจในความเชี่ยวชาญในสาขาวิชาชีพนั้นๆสามารถไปต่อยอดได้เมื่อเข้าสู่การทำงาน
โอ้โห นี่กำลังทำงานอยู่เลยใช่ไหมคะ ดูท่าทางน้องเนี่ยเชี่ยวชาญมากเลยทีเดียว ยังไงบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าหลังจากที่ได้เรียนหลักสูตรระยะสั้น 75 ชั่วโมงแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็เหมือนเป็นการทบทวนที่เคยเรียนมานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังเติมเต็มส่วนที่ยังไม่เคยเรียนมานะครับครับแล้วก็เหมือนเป็นการเตรียมพร้อม
อืม ค่ะ
ไปทำสำหรับไปทำงานนะครับผมก็และยังสามารถเอาไปสอบวิชาชีพได้ด้วยครับ
โอ้โห เรียกได้ว่าได้ความรู้แบบครบถ้วนเลยทีเดียว
ครับผม
ยังไงเดี๋ยวให้น้องทำงานต่อเลยนะคะ
โครงการอาชีวะฝึกอบรมระยะสั้นเช่นนี้ยังเปิดสอนในอีกหลายหลักสูตรกระจายไปตามสถานศึกษา 444 แห่งทั่วประเทศให้แก่นักเรียนนักศึกษาและบุคคลทั่วไปที่สนใจโดยกระทรวงศึกษาธิการเตรียมจะขยายผลเปิดสอนในวันเสาร์และอาทิตย์ด้วยนอกเหนือจากช่วงปิดภาคเรียนเช่นนี้
เอาละครับทีนี้กลับมาคุยกันเรื่องของการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของเด็กไทยกันต่อบ้างฮะอาจารย์
ครับ อันนี้ก็เป็นยุทธศาสตร์สำคัญข้อหนึ่งใน 6 ยุทธศาสตร์
ครับ
นะครับ แล้วเราต้องมาดูว่าเวลาเขาวิเคราะห์เรื่องนี้เนี่ย ต่างชาติเขาวิเคราะห์ไงเขาบอกเด็กไทยนี่ไม่ใช่ขี้เหร่ความสามารถเรามี
อืม อืม
แต่ที่เราแข่งไม่ได้สักทีภาษา
แล้วมันติดที่ตรงไหนฮะ การสื่อสาร
การสื่อสารเลยภาษาเลยแม้กระทั่งอาชีวะเพราะฉะนั้นรัฐบาลชุดนี้เนี่ยนโยบายเรื่องภาษานี้ค่อนข้างจะเอาจริงเอาจังมาก
โอ้เสียดายเลย ฮะ
ตั้งแต่เรื่องฝึกหัดครูนะครับ
ครับ
เรา ฝึกหัดครูเขาเรียกแบบเข้มข้นบูตแคมป์เนี่ยแล้วก็กระจายไปทั่วภูมิภาคทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมด 40,000 กว่าคนภายใน 2-3 ปีนี้เราจะ ฝึกอบรมเหมือนเป็นครูพันธุ์ใหม่เลยภาษาอังกฤษแต่เขาสอนอยู่แล้วนะครับแต่วิธีการทุกอย่างจะเปลี่ยน
ครับ ครับ
เราต้องใช้เทคโนโลยี นะครับเพราะว่า ฝรั่งที่เข้ามาช่วยเรายังไงก็ไม่พอ
ครับ
มันจะไม่มีผลในวงกว้าง เราต้องใช้อย่างยกตัวอย่างเรามีเริ่มต้นตั้งแต่ English Echo English
ครับ
ซึ่งท่านนายกพูดบ่อยและนายกใช้เองด้วยนะครับ
ครับ
ลองเข้าไปดูสิครับอันนี้เป็นแอปประชารัฐแท้ๆเลย นะที่ร่วมมือกันระหว่างมูลนิธิยุวสถิรคุณนะ
อ๋อ
N Concept และกระทรวง
เข้าไปโหลดได้เลยทุกระบบสมาร์ทโฟน
พัฒนา โหลดได้เลยฮะตอนนี้เกือบล้านคนแล้ว user
Echo English อา
Echo English อันนี้คือสำหรับประชาชนทั่วไป
ครับ
แต่จากอันนั้นเนี่ยมีรายละเอียดลงไปอีกเขาเรียก Echo Hybrid
อ๋อครับ
Echo Hybrid นี่ใช้กับนักเรียน
ครับ
แล้วก็มี Echo Vocational Echo V
อืม
นี่ใช้สำหรับภาษาอังกฤษสำหรับเฉพาะทางเลยใน 10 สาขา
ค่อยๆแบบ เพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆ
พัฒนาไปเรื่อยนะฮะ
ครับ
ที่สำคัญก็คือหนึ่งเด็กต่างจังหวัดจะได้เข้าถึง
ใช่ๆ
แล้วท่านนายกก็น่ารักมากก็คือให้กระทรวงดิจิทัลเนี่ยมาช่วยดูว่า เพราะท่านนายกลองใช้ดูพบว่าเป็นโปรแกรมที่ดีมากแอปที่ดีแต่ว่าชาวบ้านอาจจะเข้ายังไม่ถึงเนื่องจากเทคโนโลยีทางกระทรวงเราก็พยายามจะทำเรื่องเซิร์ฟเวอร์เรื่อง
ครับ
infrastructure ตรงนี้
ครับ
นะ Echo Hybrid นี่ลึกซึ้งลงไปคือสอนตามมาตรฐานภาษาอังกฤษเลย
อืม
นะนอกจากครูเรื่องเทคโนโลยีแล้วยังมีอีกก็คือว่า อันนี้ไม่ใช่เรื่องภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะ ไหนๆไปถึง ชุมชนที่ห่างไกลเนี่ย
เออเราก็สอนเขามากกว่าภาษา
มากกว่าภาษาก็มีเรื่องวิชาอื่นอีก
อ๋อ
นอกจากครูแล้วนักเรียนครูนี่เขาเข้าถึงอย่าลืมว่าขณะนี้ครูเนี่ยเข้าถึง DLIT DLTV
ครับ
คือผ่านจากดาวเทียมมา แล้วก็มี DLIT ก็ผ่านทางอินเทอร์เน็ตมา ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าเราต้องเข้าถึงนักเรียนด้วย ครูได้อะไรนักเรียนก็ต้องได้ นะก็เลยมูลนิธิยุวสถิรคุณก็เลยมอบ
อืม
เว็บไซต์อันหนึ่งซึ่ง ชื่อน่ารักมาก tuifree.com
tuifree.com
TUI
ครับ
แล้วก็ FREE เนี่ย tuifree.com เนี่ยเป็นเว็บไซต์ซึ่งจะเป็นแพลตฟอร์มสำหรับนักเรียน
ครับ
ในนั้นจะมีเรื่อง CD ที่เราอัดไว้สอน
ครับ
ในถิ่น
หลากหลายสาขาวิชา
ทุรกันดารทุกอย่าง รวมทั้งข้อสอบ
ครับ
ผมให้เขาเปิดเผยข้อสอบทุกชนิดที่มีอยู่ในกระทรวง
อ๋อที่เคยทำการสอบไปแล้ว
ที่เคยสอบหรือที่มีอยู่ในกระทรวงหรือลิงก์ไปสทศ.นะครับ
อ๋อ โอ้อย่างงี้ทดสอบตัวเองก่อนได้เลยอา
แล้ว ได้แล้วก็มีฝึกก่อนทั้ง
ครับ ฟังจากที่อาจารย์คุยมาแสดงว่าเราเอาละเน้นเรื่องของภาษา
ครับ
อังกฤษต่อไปเด็กไทยต้องพูดได้คล่องไม่ต่างจากภาษาไทยแล้วเทคโนโลยีจะเป็นตัวช่วย
ครับ ใช่ครับ
ในทุกๆสาขาวิชาให้ไปถึงเด็กๆทั่วประเทศได้
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
จากที่อาจารย์พูดมาครับมีตัวอย่างของการใช้เทคโนโลยีในการเสริมสร้างสื่อการเรียนการสอนและทำให้เด็กไทยฉลาดมากขึ้นเดี๋ยวไปชมจากรายงานนี้เลยครับ
ครูติวเตอร์จากสถาบันกวดวิชาชื่อดังทุกคนที่เข้าร่วมโครงการ ต่างตั้งใจจัดทำสื่อการเรียนการสอนเสริมให้กับเด็กๆในชั้นปีต่างๆ ครอบคลุม 4 สาขาวิชาคือ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ และภาษาไทย ให้เด็กนักเรียนในพื้นที่ห่างไกลได้มีโอกาสเรียนรู้เหมือนเด็กในตัวเมือง โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้จัดทำเป็นซีดีส่งไปยังโรงเรียนต่างๆที่ห่างไกล และทำเป็นไฟล์คลิปวิดีโอให้ดาวน์โหลด ซึ่งนักเรียนสามารถนำไปศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมได้ โดยเฉพาะกลุ่มเด็กที่เรียนอ่อนตามโรงเรียนในพื้นที่ชายขอบในภาคต่างๆ อย่างเช่นครูพี่แนน ติวเตอร์ภาษาอังกฤษชื่อดัง ก็ได้มีส่วนร่วมกับโครงการนี้ของกระทรวงศึกษาธิการด้วยเช่นกัน
บอกเลยว่ามันเป็นปณิธานในการทำงานโรงเรียนเราอะค่ะพี่คือก็ที่เราทำงานในการศึกษาเนี่ยด้วยใจรักนะคะก็อยากจะทำให้เด็กไทยไม่ว่าจะมีฐานะทางบ้านทุนทรัพย์เป็นยังไงมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนเนี่ยอยากจะให้เข้าถึงภาษาอังกฤษอยากจะให้เก่งภาษาอังกฤษกันได้จริงๆในทั่วประเทศตามกำลังความสามารถของเราค่ะอะไรที่ดีเนี่ยเราก็จัดเต็มหมดเลยแบบที่เราสอนในติวเตอร์นะคะเพราะคิดว่าเด็กกลุ่มที่จะได้มีโอกาสเรียนเราตรงนี้อาจจะไม่มีโอกาสได้มาติวแบบเสียเงินเรียนกวดวิชานะเรียกว่าไม่มีหมกเม็ดพี่นะคะมีอะไรเด็ดๆเนี่ยก็ เอาไปหมดเพียงแต่การจัดลำดับของหลักสูตรหรือความคิดเนี่ยอาจจะมีแตกต่างไปบ้างเพราะว่าพื้นฐานเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะคะเด็กที่ มีโอกาสมาเรียนกวดวิชาเนี่ยเขาก็อาจจะมีพื้นฐานที่ค่อนข้างดีอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ถ้าเด็กเนี่ยที่ยังไม่เคยเรียน กวดวิชามาก่อนเลยเราก็อาจจะต้องเน้นแบบปูพื้นฐานให้ step by step
เด็กนักเรียนจะได้สัมผัสกับเทคนิคการสอนที่แตกต่างจากที่เคยเรียนในโรงเรียน เพราะการสอนของติวเตอร์ เน้นให้นักเรียนทำข้อสอบได้ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมติวเตอร์จึงได้รับความนิยม ยิ่งผลทดสอบโอเน็ตในวิชาภาษาอังกฤษปีล่าสุดมีคะแนนเฉลี่ยลดลง จึงทำให้สังคมมองว่าคุณภาพการศึกษาไทยด้อยลง แต่จริงๆ ปัญหาอาจอยู่ที่จุดมุ่งหมายของการสอนและการออกข้อสอบมากกว่า
มันก็เป็น perception หรือความคิดในการรับรู้ของคุณครูหรือคณะผู้ออกข้อสอบบางท่านที่อาจจะอยากให้มาตรฐานสูงหรือว่ายากนะคะเอาไว้ก่อนนะคะแต่ว่ามันก็มีหลายความคิดนะคะเช่นว่า เราต้องการเลเวลไหนถ้าสมมติว่าเราคิดว่าเราอยากให้แบบคนเนี่ยใช้ได้เป็น threshold English คือภาษาอังกฤษที่แบบ ขอให้ survive นะคะรอดชีวิตเนี่ยแค่เนี้ยใช้พอใช้ในการทำงานและการเรียนนะแล้วเราก็วัดที่จุดนั้นให้ตรงประเด็นเนี่ย อันนี้ค่ะเด็กก็จะไม่ต้องใช้เวลากับการเรียนในสิ่งที่อาจจะไม่ได้ใช้ มากนัก
กระทรวงศึกษาธิการมองว่าครูติวเตอร์จะเข้ามาช่วยลดช่องว่างดังกล่าวด้วยเทคนิคการสอนที่แตกต่าง ที่สำคัญครูในโรงเรียนทั่วไปจะได้เรียนรู้เทคนิคการสอนของติวเตอร์แล้วนำมาปรับใช้ให้เป็นประโยชน์กับเด็กนักเรียนของตนเองด้วยเช่นกัน
กลับมาคุยกันอีกรอบหนึ่งเมื่อสักครู่ผมได้ยินอาจารย์พูดเหมือนกับว่าแนวทางสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้หนึ่งในนั้นก็คือการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาด้วยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเรื่องหนึ่ง
ครับ
ไม่ว่าจะเราดูคะแนนผลประเมินโอเน็ตหรือพิซซ่า
ครับ
เราจะพบว่ามีการกระจายตัวมากคนเก่งก็เก่ง นะและที่อ่อนก็อ่อนและมักจะสัมพันธ์กับ ถิ่นทุรกันดารแดนไกลความยากจนเศรษฐฐานะ
ซึ่งแบบนี้ไม่ค่อยดีกับประเทศไทยเท่าไหร่
ไม่ดีครับแล้วก็ประเทศที่ไม่ปฏิรูปเรื่องนี้จะไม่มีทางมันต้องไปด้วยกันทั้งหมด
ครับ ใช่ใช่อย่างน้อยคงจะใกล้ๆเคียงกัน
นะครับ ใช่ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นทางพวกผมเนี่ยก็นโยบายที่สำคัญที่มีมาก่อนหน้าพวกผมเข้ามาแล้วแล้วก็ทำดีขึ้นเรื่อยๆคือไม่ว่าจะการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม
ครับ
นะครับหรือผ่านทาง เขาเรียกว่าโครงสร้างทางอินเทอร์เน็ตนะครับอันนั้นก็เริ่มแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยอยู่
ครับ
ไปในทางที่ดีแล้วก็มีผลออกมาว่ามันยกระดับคะแนนจริงๆนะ
ครับ
อันถัดมาก็คือโครงการโรงเรียน ICU ซึ่งก็ดำเนินการแล้วก็มีเวทีหลายเวทีแล้วเราจะต้องการ
อ่า
target เราลงไปเจาะกลุ่มเป้าหมาย
ครับ
ในที่ขาดแคลนจริงๆในเกือบทุกด้านใช่เร่งด่วนเลย
ตรงไหนต้องเข้าไปช่วยเร่งด่วน ก็ว่ากัน
นะ ถัดมาก็คือขณะนี้นโยบายแทนที่จะตัดเสื้อตัวเดียวเราก็จะดูตามจังหวัดเลยนะกสจ.รับผิดชอบ
Customize
customize ว่าโรงเรียนจังหวัดไหนที่อยู่ตรงไหนทำไมคะแนนต่ำไปวิเคราะห์เหตุมา
อ่า ครับ
แล้วก็ทุ่มทรัพยากรไปตรงนู้น
ฟังจากที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดนี้แสดงว่ายุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีโดยเฉพาะเรื่องการศึกษาคนไทยเรามีความหวังใช่ไหมครับอาจารย์
มีครับแล้วก็แผนจริงๆเสร็จหมดแล้ว เราขอให้เดินตามอย่างนั้นจริงๆแล้วก็เลิกทะเลาะกัน
ตรงประเด็นมาก
ต้องปรองดองก่อนแล้วก็ให้มันมั่นคงก่อน
ครับ
ไม่งั้นไม่ได้เดินแล้วครับ
และหวังว่าการศึกษาไทยจะเป็นไม้สำคัญที่ทำให้ประเทศชาติเราก้าวหน้าไปได้ไม่แพ้ชาติไหนในโลกวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างยิ่งนะครับ ขอบคุณครับนั่นคือนายแพทย์ธีรเกียรติเจริญเศรษฐศิลป์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการที่ท่านให้คำมั่นชัดเจนว่าการศึกษาคือสิ่งที่ประเทศชาติกำลังจะเดินหน้าปฏิรูปอย่างจริงจังภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 ซึ่งเราทุกคนล้วนมีส่วนสำคัญในการช่วยกันเรื่องนี้นะครับวันนี้หมดเวลาของรายการเดินหน้าประเทศไทยแล้วผมทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอ